ใครที่ดูอยู่นะคะ ก็หรือติดตามข่าวอยู่เนาะ ก็น่าจะเห็นแล้วนะคะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง เออ ไม่อยากจะพูดเยอะนึกออกปะ อยากให้ไปดูในรายการ เออ จะได้พูดทีเดียวนะคะ เออ แต่ถ้าเขาแบบ เขาพูดใช่ไหมว่าพี่แบบใส่ร้ายต่างๆนานา พี่แบบยินดีเลย สู้เลย สู้มาเลย มาพูดกันเลย คุยกันเลย เอาหลักฐานงัดมาเลยนะคะ ว่า ว่าแบบเรื่องไหนจริงไม่จริง เพราะว่าเราก็หลักฐานค่อนข้างแน่นเหมือนกันนะคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย พี่หนุ่มไม่กล้าเปิดให้พี่หรอก อืม พี่กันไม่กล้ามานั่งข้างๆพี่หรอก ถ้าเขาไม่เช็คแล้วว่าแบบสิ่งที่พี่พูดมันเป็นเรื่องจริงนะคะ นึกออกไหม คือ ถ้า ถ้าเขา ถ้า ถ้าเขาแบบ เออ ไม่ ไม่เช็คอะค่ะ อันนี้เขาเช็คทุกอย่างนะ ก่อนออกรายการว่าจริงไหมที่พูดอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็ถ้าคิดว่าแบบจะ จะมาสู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าแก้ต่างให้ตัวเองก็มาได้นะ อืม ไม่ได้ติดอะไรนะคะ แต่ตัวถามว่าตัวพี่อยากเจอเขาไหม ไม่อยากเจอ ไม่อยากเจอเลย คือแบบโฟนอินก็ได้หรืออะไรก็ได้อะไรเงี้ย เพราะว่ารู้สึกแบบ รู้สึก มันรู้สึกแย่อะ ไม่อยากเจอคนคนนี้อีก นึกออกใช่ไหม แบบ ไม่อยากจะเถียงด้วย ไม่อยากจะคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากจะแบบ อะไรอะ คือมันแบบ เออ ขอบคุณคุณบาสนะคะ หลายอย่างที่รู้สึกว่าแบบ ไม่อยากจะอะไรเลยอะ เออ ไม่เล่นแอปแล้วค่ะ พักก่อน จริงๆลบแอปไปนานแล้ว ลบตั้งแต่คบกับเขาแหละ ใช่ เรียกว่าขยะแขยงประมาณนั้น อืม